สวัสดีครับนิสิตเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้น่าจะเป็น unit สุดท้ายที่เราจะเจอกันแล้วนะครับ ในรายวิชาการสื่อสารสาธารณสุขนะครับ อย่างที่อาจารย์แจ้งมานะครับว่าครับ เอ่อสองคาบสุดท้ายนี้อาจารย์ขอเป็นคลิปวิดีโอแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะ เอ่อให้นิสิตง่ายและก็สะดวกในการรับชมนะครับ เพราะว่าเข้าใจว่านิสิตบางคนอาจจะไม่ได้มีการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือจะมีอินเทอร์เน็ตแบบเสถียรเพียงพอก็เลยขออนุญาตใช้เป็นคลิปวิดีโอแล้วกันนะครับ ในวันนี้นะครับ อาจารย์ก็จะพูดถึงอีกสื่อหนึ่งที่ค่อนข้างมีความสำคัญในการ การสื่อสารสุขภาพ หรือการสื่อสารสาธารณสุขไปหาชาวบ้าน และอีกสื่อที่เราได้ใช้จริงๆตอนไปเราไปทำงานนะครับ ในเครือข่ายงานสาธารณสุขนั่นก็คือสื่อกิจกรรม เรามาดูความหมายของตัวสื่อกิจกรรมนะครับ Activity Media กันก่อนนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของกระบวนการสื่อสารเพื่อให้ผู้ชมได้ประสบการณ์หรือเรียนรู้เนื้อหาด้วยการดูฟังสังเกตทดลองหรือการสัมผัสนะครับ รวมถึงการแสดงความคิดเห็นตลอดจนการทำงานร่วมกับบุคคลอื่น บางกิจกรรมอาจจะใช้สื่อประเภทวัสดุอุปกรณ์เข้ามาช่วยนะครับ เพื่อถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ให้กับผู้ชม ทำให้ดำเนินไปอย่างสนุกสนานน่าสนใจ และส่งเสริมให้ผู้รับสารรับรู้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ พูดง่ายๆ ที่เราเรียนมา สองสาม ตัวเนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะเป็นพวกไม่ว่าจะเป็นสื่อวิดีทัศน์ สื่อสิ่งพิมพ์ สื่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ลักษณะส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของ one way communication ใช่ไหมครับ ยกเว้นว่าสื่อออนไลน์นะ สื่อออนไลน์ถ้าเกิดเราใช้ YouTube ไปนะครับ เราใช้ อ่า Facebook ใช้เพจ ก็ยังมีลักษณะของ one two way communication ที่จะสะท้อนผลกลับมาได้ โดยที่สื่อกิจกรรมนะครับ อ่า เวลาที่เราจัดกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งนะครับ ผู้รับสารเขาจะมีลักษณะการเรียนรู้เนื้อหาตัวนั้นผ่านประโสตประสาทสัมผัสทั้งห้า โสตประสาทสัมผัสทั้งห้ามีอะไรบ้างครับ อ่า มีการดู มีการฟัง อันนี้เราได้มาแล้วครับ จากสื่อวิดีทัศน์ทั้งดูทั้งฟัง มีอะไรครับ มีสัมผัส ชิมได้ไหม อ่า ได้บางกิจกรรมนะครับ เช่นสมมุติว่าเราทำกิจกรรมเรื่องการลดเค็ม เราก็สามารถที่จะให้เกิดการทดสอบในการชิมได้ อันไหนเค็มกว่าอันไหนนะครับ และเค็มกว่าเท่าไหร่ ดม ดมได้ไหม อ่า ดมได้นะครับ ถ้ากิจกรรมไหนที่สามารถใช้โสตในการดม มันก็จะทำให้เขาค่อนข้างเห็นชัดกว่า มันมี keyword เลยครับ สำหรับตัวสื่อกิจกรรมที่ค่อนข้างแตกต่างจากสื่ออื่นที่เราเคยเรียนมาก็คือคำว่า experience ตัวประสบการณ์ครับ นั่นหมายความว่าคนที่เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยเขาจะต้องเกิด experience พูดง่ายๆ เหมือนตอนที่คุณไปร่วมกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่ง พอถามว่ากิจกรรมกีฬาสีที่คุณไปร่วมสนุกไหม คุณตอบสนุก ถามว่าทำไมคุณถึงสนุก คุณก็จะบอกว่าพอเข้าร่วมกิจกรรมแล้วคุณมีความรู้สึกร่วม enjoy ไปกับมัน คุณเลยรู้สึกสนุก นั่นมันเลยเกิด experience ครับ พอเกิด experience ปั๊บ มันจะเกิดการเรียนรู้ที่ค่อนข้างจำ เราลองเทียบระหว่างสื่ออื่นอย่างทีวี อย่างวิทยุนะครับ โปสเตอร์ ส่วนใหญ่เราเกิดจากการดู หรือไม่ก็ฟัง หรือไม่ก็ดูและฟัง แต่มันจะไม่เกิด experience จากการปฏิบัติ แต่พอเป็นสื่อกิจกรรมนะครับ สมมุติเราสอนเรื่องการล้างมือ มีกิจกรรมปั๊บให้เขาทำ เขาจะเกิด experience ว่าอันนี้คือสะอาด อันนี้คือไม่สะอาดนะครับ อันนี้คือ keyword สำคัญในการจัดสื่อกิจกรรม ถ้าอันไหนที่นักศึกษารู้สึกอยากจะฝังชิป นั่นคืออยากให้เขาค่อนข้างจำสิ่งที่เรากำลังสื่อสาร ถามว่าสื่อกิจกรรมมีอะไรบ้าง จริงๆมีค่อนข้างเยอะเนาะ นิทรรศการก็ถือว่าเป็นสื่อกิจกรรม การประชุมได้ไหม ได้ การประกวดได้ไหม ได้ อันนี้ได้หมดเลย ขบวนแห่ จริงๆขบวนแห่ผมอยากจะบอกว่าก็คือสื่อกิจกรรมอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ อย่างเรื่องการรณรงค์เรื่องฉี่หนูนะครับ มันก็ให้นักศึกษาแพทย์เลยครับ ก็ทำขบวนแห่ออกไปโปรโมทกับชาวบ้าน เพื่อให้ทำบ้านชาวบ้านทำความเข้าใจ ในสื่อของขบวนแห่เองมันก็จะมีมีเดียอื่นเสริมทับไปด้วย เช่น จะมีการแจกพวกแผ่นพับนะครับ แจกพวกสติ๊กเกอร์นะครับ อ่านี่ตัวอย่างกิจกรรมลดพุงลดโรคนะครับ ก็จะเป็นสื่อกิจกรรมที่เป็นนิทรรศการนะครับ เราเข้ามาปั๊บเราจะเกิดการเรียนรู้เป็นไงครับ มีทั้งดูมีทั้งฟังนะครับ มีทั้งสัมผัสเห็นไหมครับ อ่า อันนี้ร่วมด้วยได้ มันเกิด experience แน่นอน นี่มีไหมครับ ปฏิบัติด้วยนะครับ จะเห็นว่าบางทีคือสื่อกิจกรรมเนี่ย มันจะมีกิจกรรมที่ให้เราได้ร่วมเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในนั้น มีเกม มีการปฏิบัติจริง มีการสาธิตนะครับ เกิดขึ้นนะครับ อันนี้อีกกิจกรรมหนึ่ง อันนี้เป็นกิจกรรมเรื่องของอ่าสื่อรณรงค์ของสะพานมอญเนาะนะครับ จะเห็นว่าเขาจะเป็นเรื่องกิจนิทรรศการนะครับ ภาพถ่ายความหลังของสะพานมอญเห็นไหมครับ ชาวบ้านก็ร่วมด้วยช่วยกันได้นะครับ ภาพถ่ายพวกนี้ก็จะเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เราเข้าไปทัชนะครับ แล้วก็สามารถเห็นบรรยากาศของสะพานมอญ อ่า ไบโอเซลนะครับ รณรงค์ตามครัวเรือน มีแค่สื่อสื่อวิดีทัศน์หรือสื่อโปสเตอร์อาจไม่ได้เกิดการฝังชิปในกลุ่มของชาวบ้าน แล้วก็อธิบายให้เขาค่อนข้างเห็น แล้วก็ปฏิบัติให้ดูเลยครับ อันนี้เป็นสื่อกิจกรรมหนึ่งที่โรดโชว์ไปตามตามบ้านนะครับ มันมีคำหนึ่งสำหรับสื่อกิจกรรมและคิดว่านักสาธารณสุขควรจะเรียนรู้นั่นคือการรณรงค์นะครับ การรณรงค์เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ในกรณีที่คุณจำเป็นต้องทำอะไรในระยะเวลาใดเวลาหนึ่ง เช่น อ่า ช่วงนี้ช่วงโควิด แน่นอนครับ มันมีแค่ช่วงเดียวโควิดไม่ได้อยู่กับเราถาวรครับ มันมาปั๊บมันก็ไป แต่ว่าจะอยู่เท่าไหร่เราไม่รู้ มันมีระยะเวลาแค่จำกัดระยะเวลาหนึ่ง เราต้องการให้ประชาชนทำอะไร เราต้องการสื่อสารอะไร รณรงค์อาจจะเกิดขึ้นนะครับ หรือในช่วงของเราเห็นมันจะมีรณรงค์เรื่องนมแม่เนาะนะครับ รณรงค์ให้คน ให้นมบุตรด้วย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 น้ำนมแม่มากกว่านมผง นะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าจะเป็นเรื่องของการรณรงค์คือ ทำเกิดขึ้นในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง ความหมายของการรณรงค์หรือแคมเปญนะครับ ก็คือวิธีการดำเนินการที่สร้างความร่วมมือในการทำกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อนำไปสู่การยอมรับวิธีการปฏิบัติให้แพร่กระจายออกไปอย่างกว้างขวาง และต่อเนื่องในช่วงเวลาใด ณ เวลาหนึ่ง เมื่อกี้บอกแล้วครับ การรณรงค์มันจะต้องมี period ของมันอยู่ ว่าจัดขึ้นช่วงไหน แค่ไหนนะครับ ไม่ใช่คุณบอกว่าคุณกำลังรณรงค์เรื่องนี้นะ เรื่องคุณแม่วัยใสแล้วคุณบอกว่ารณรงค์ยาวไปเลยค่ะอาจารย์ คือทั้งปีทั้งชาติอยากให้เกิดคุณแม่วัยใสอันนี้เราตอบไม่ได้นะครับ มันต้องมี period ให้เขาครับว่าคุณรณรงค์ ช่วงกี่เดือนกี่ปีนะครับ เพราะว่าเกิดว่าคุณไม่มีช่วงของ timing ในการทำกิจกรรมครับ เราไม่รู้เลยครับว่าเราจะวัดผลเรื่องการรณรงค์นี้เกิดผลได้ยังไง อย่าลืมนะครับในการรณรงค์หนึ่งมันจะต้องให้เกิด action นะครับ คำว่า action ที่นี่ไม่ได้หมายถึงการปฏิบัติอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าในการรณรงค์มันรวมไปถึงการเปลี่ยนทัศนคติด้วย ไม่ใช่แค่เปลี่ยนพฤติกรรม นะครับ สมมติว่าวันนี้ คุณกำลังรณรงค์เรื่องการงดสูบบุหรี่โอเค อันนั้นเห็นได้มันคือการเปลี่ยนพฤติกรรม สมมุติคนบางคนตอนนี้เราคุณเห็นว่าคนที่เป็นวัณโรคไม่ได้มีปัญหา เรามีการรักษาทางการแพทย์ แต่คนที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวัณโรคผิดๆมันยังมีอยู่ เขากำลังคิดว่าคนเป็นวัณโรคยังไงก็ไม่หาย และโอกาสติดมันค่อนข้างสูง อันเนี้ยคุณอาจจะรณรงค์เรื่องการเข้าการสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับกับวัณโรคก็ได้ เรามาดูเรื่องความสัมพันธ์ของกลุ่มต่างๆทางสังคมกับทิศทางรณรงค์ว่าจริงๆแล้วการรณรงค์เนี่ยมันทำยังไงได้บ้างนะครับ ผมให้ดูโมเดลนี้นะครับ คือถ้าเกิดการรณรงค์นั้น ถ้าคุณต้องการแค่ action หรือพฤติกรรมคาดหวังให้เขาเป็นไปในทิศทางไหน เช่นอยู่ๆลุกขึ้นมาให้เขา รณรงค์เรื่องการ ดื่มนมแม่ นะครับ จากที่รู้สึกว่าชาวบ้านในชุมชนของเราเนี่ย นิยมให้ลูกดื่มนมผงนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราอาจจะรณรงค์ให้เขาหันมาเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ภาคมากขึ้น มันจะเกิดพฤติกรรมคาดหวัง การรณรงค์นี้ครับอาจจะนำผ่านโดยแกนนำของการรณรงค์แล้วนำไปสู่ชาวบ้านนะครับ หรือองค์กรประภาคประชาชน แล้วนำไปสู่ประชาชนเพื่อให้นำไปสู่พฤติกรรมคาดหวัง แต่ในบางกรณีที่เรามองว่ามันไม่น่าจะเกิดแค่พฤติกรรมที่คาดหวัง แต่มันต้องเกิดเป็นตัวมาตรการหรือกฎหมาย การรณรงค์อาจจะต้องนำผ่านไป จากแกนนำไปหาองค์กรชาวบ้าน และส่งต่อไปให้ภาคหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง แล้วออกมาเป็นตัวมาตราหรือกฎหมายเป็นข้อบังคับ เช่นกรณีไหนบ้างครับ กรณีของกัญชา เราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยกัญชามันจะเริ่มผ่อนปรนแล้วใช่ไหมครับ เราต้องการให้การการใช้กัญชาสามารถใช้ได้แต่อยู่ภายใต้กฎหมายว่าใช้ได้เท่าไหร่ มีการขึ้นทะเบียนอะไรยังไงนะครับ ดังนั้นในการรณรงค์อาจจะต้องผ่านการแกนนำที่เราเป็นคนคิดแคมเปญขึ้นมา ผ่านองค์กรชาวบ้าน และส่งต่อไปด้านหน่วยงานของรัฐ แล้วออกถึงเป็นบทกฎหมายนะครับ ถ้ามันเป็นมีตัวมาตราหรือบทกฎหมายเมื่อไหร่ครับ การไม่ปฏิบัติตามนั่นมีความผิดนะครับ แต่ในขณะที่ถ้าคุณมองว่าการที่เราไม่ได้ให้ลูกกินนมแม่และให้กินนมผงนะครับ มันไม่ได้มีความผิด แต่มันเป็นพฤติกรรมที่เราคาดหวังว่ามันควรเป็นทางนี้ครับ อันนี้อาจจะใช้โมเดลที่ไม่จำเป็นต้องมีหน่วยงานภาครัฐที่มาเกี่ยวข้องมากนักก็ได้ อันนี้คือข้อแตกต่างนะครับ ทีนี้เราต้องดูแล้ววัตถุประสงค์เองเราต้องการเป้าไปแค่ไหนนะครับ ถ้าเป้าเราอยู่เป้าเราอยู่แค่พฤติกรรมคาดหวัง อันนี้มันอาจทำงานง่ายหน่อย เพราะเราจะรู้พฤติกรรมของคนอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเป้าหมายเราที่เราคาดหวังไว้ว่า เราน่าจะต้องนำผลักดันสิ่งนี้ไปสู่ตัวบทกฎหมาย อาจจะต้องมีหน่วยงานรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ หลายๆแคมเปญมันมันมันจะใช้มันจะใช้กระบวนการนี้ก็คือเหมือนมีหน่วยงานภาครัฐเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เรามาดูขั้นตอนในการรณรงค์ทำอะไรได้บ้างนะครับ ขั้นที่หนึ่งคือเรื่องของการวางแผน คิดไอเดียก่อนครับ คิดแผนปฏิบัติการก่อนว่าไอเดียของเราคืออะไรธีมที่เราจะทำรณรงค์มันคืออะไรนะครับ มีการวางแผนกันยังไง และ action ในการปฏิบัติควรเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งในขั้นตอนนี้ครับ สิ่งที่เราจะต้องทำในการวางแผนคือศึกษาข้อมูลข้อเท็จจริง สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันมันคืออะไรกำหนดวัตถุประสงค์เราจะทำเพื่ออะไร เราจะสร้างแคมเปญนี้เพื่อการเปลี่ยนทัศนคติหรือเปล่า เราจะสร้างแคมเปญนี้เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องหรือเปล่า เราจะสร้างแคมเปญนี้เพื่อเปลี่ยนพฤติกรรมหรือเปล่านะครับ อันนี้อาจจะดูด้วยนะครับกำหนดกลุ่มเป้าหมายให้ชัด อย่างที่บอกกลุ่มเป้าหมายเราไม่ควรหว่านแหไปว่าหนึ่งแคมเปญเนี่ยคนทั้งประเทศจะต้องร่วมนะครับ อย่าลืมว่าณปัจจุบันกลุ่มเป้าหมายมันมีความแตกต่างของตัวเขาเองครับ คือไลฟ์สไตล์ก็ต่างกันกระบวนการคิดก็ต่าง อีกอย่างหนึ่งการทำงานสาธารณสุขในอนาคตคุณจะต้องเจอกับการผันเปลี่ยนของของยุคคนนะครับ มันเปลี่ยน gen ไปอย่างยุคผมมัน millennial ใช่ไหมครับ พอหลังจาก ยุคนี้มันจะเป็น Gen Z Gen Z เขาจะคิดค่อนข้างแตกต่างกัน ด้วยความที่เขาเติบโตมากับเทคโนโลยีครับ เขาก็จะมาไวไปไวมากนะครับ บางทีการใช้มีเดีย การใช้กิจกรรมอาจจะต้องสอดคล้องกับเขา ในการทำแคมเปญก็เหมือนกันครับ คุณจะออกแบบลักษณะแคมเปญหรือกิจกรรม ให้ตอบโจทย์กับ Gen Z อาจจะต้องแตกต่างกับกลุ่มของคนสูงอายุนะครับ เพราะมันมีความมันมี gap ระหว่างวัยที่เกิดขึ้นเนาะ มีการกำหนดการประเมินผล นะครับ อาจจะต้องบอกได้ว่าเป้าหมายหลังจากจบกิจกรรม เมื่อกี้เรามี timing แล้วใช่ไหมหลังจบกิจกรรมจะต้องบอกได้ว่าตัวกิจกรรมนี้คุณจะประเมินอะไรเป็นตัวประสบความสำเร็จของตัวกิจกรรมด้วยนะครับ อ่า หลังจากนั้นเตรียมเอกสารช่วงนี้เรื่องของการเปลี่ยนเอกสารด้วยนะครับ อะไรที่ต้องใช้บ้าง มีหน่วยงานไหนที่เกี่ยวข้องนะครับ การทำ research ก็เป็นเรื่องจำเป็นนะครับ อ่า เอกสารที่เตรียมมันต้องใช้ในตัวโครงการมีอะไรบ้าง อันนี้ขั้นตอนนี้ก็ต้องใช้ นะครับ มีการผลิตสื่อไหมอ่า เมื่อกี้ ตอบเอกสาร เอกสารบางเอกสารจะต้องผลิตหรือเปล่า อันนี้ก็เหมือนกันครับ ในตัวแคมเปญมีสื่อไหนที่เป็นตัว จะต้องใช้นะครับ มันมีอย่างนี้ครับ เวลาเราแบ่งเราจะแบ่งด้วยครับว่าในแคมเปญแคมเปญหนึ่งอ่ะสื่อไหนจะเป็นสื่อหลัก สื่อไหนจะเป็นสื่อรอง อ่า ทีนี้เรามากำหนดตารางรณรงค์และกำหนดงบประมาณนะครับ อาจจะต้องใส่ครับ ในแต่ละแคมในแคมเปญของเรามีสื่ออะไรที่ต้องผลิตบ้างนะครับ แล้วก็มีวาง planning ของเราให้ชัดเจนนะครับ ว่าจะทำภายในช่วงไหนนะครับ สมมุติตัวกิจกรรมนี้ที่ผมยกมาให้เห็นนะครับ จะเริ่มทำตั้งแต่ January นะครับจนถึง May ก็จะมีการวางให้เห็นเลยครับว่าแต่ละสื่อจะยิงไปช่วงไหนนะครับ มันจะมีการ kick off นะครับ เปิดว่านะครับด้วยสื่อไหนมาก่อนนะครับ และสื่อไหนคุณจะเห็นใช่ไหมครับว่าถ้าสื่อไหนเราค่อนข้างให้ความสำคัญ เราจะมี timing ค่อนข้างยาวกว่าสื่ออื่น นะครับ การดำเนินงานเป็นหรือรณรงค์เนี่ยครับ มันจะมี process อยู่ดังนี้ครับ process แรกคือสร้างกระแส เวลาคุณเริ่มแคมเปญนะครับ ที่อาจจะต้องแสวงหาแนวร่วมก่อน อาจจะใช้วิธีประกาศนะครับ ผ่านสื่อมวลชนก็ได้ เป็นตัว announce บอกว่า เออ ฉันมีตัวแคมเปญนี้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ คุณจะเห็นว่าหลายกิจกรรมเนี่ยเขาจะเริ่มจากการที่เชิญสื่อมวลชนมาแล้วก็แถลงข่าว ว่าฉันมีแคมเปญของสาธารณสุขนะครับมีแคมเปญของโรงพยาบาล อันนี้ ในอนาคตไม่จำเป็นที่คุณต้องเชิญสื่อมวลชนนะ ถ้าคุณจะเริ่มจากการสร้างกระแสในจุดแรก คุณจะอาจจะใช้วิธีคือผ่าน Facebook ผ่าน YouTube ก็ได้ เพื่อจะบอกว่า เอ้ย เรากำลังจะมีแคมเปญนี้เกิดขึ้นแล้วครับ อันนี้หาแนวร่วมครับ หาแนวร่วมเพื่อให้เขาเห็นว่าเรากำลังจะเริ่มกิจกรรมอะไรไปบ้างนะครับ แล้วใครจะเป็นคนที่ต้องเข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์นี้ อ่า อันนี้ผมยกตัวอย่างเนอะ อันนี้มันเป็นแคมเปญเรื่องรณรงค์เรื่องการลดขยะ คุณเห็นไหมครับ เขาใช้วิธีการหาแนวร่วมคือไม่ใช่แถลงข่าว สร้างเป็นตัวบ้านแล้วเอาขยะที่เป็นขยะที่เป็นเหลือใช้ แล้วก็มาสร้างให้เห็นว่าเนี่ย เอ่อ ถ้าเราไม่มีเรื่องการลดขยะ ขยะที่เห็นนะครับ มันจะใหญ่เท่าบ้านหรือรกเท่าบ้านอย่างที่เราเห็นนี่แหละครับ คนค่อนข้างน่าสนใจเนอะ เออ ฉันลืมคิดเหมือนกันนะเรื่องของขยะว่าถ้าเกิดมันปล่อยไปมันจะรกได้ขนาดนี้นะครับ อันนี้เราเรียกว่าสร้างกระแส สร้างให้คนสนใจ ก่อนที่จะไปถึงว่าพอสนใจแล้วจะทำกิจกรรมอะไร อ่า อันนี้ข้างในตัวบ้านเนาะนะครับ อ่า เมื่อกี้บอกแล้วพอสร้างกระแสก็คือประกาศจุดยืน เมื่อกี้เป็นการ เปิดหนังตัวอย่างให้เขาดูเนาะ ให้เขาเห็นว่าตกลงเราจะทำอะไรกันแน่ หลังจากนั้นในขั้นตอนที่สองคือประกาศจุดยืน อย่าบอกนะครับ จุดยืนของทุกคนคืออันนี้ อันนี้ไม่ใช่นี่ผมแค่แซว จริงๆการประกาศจุดยืนคือหนึ่งต้องบอกว่าหลักการและเหตุผลที่คุณอุตส่าห์ ปล่อยหนังตัวอย่างมาเนี่ย คุณจะทำอะไร นะครับ วัตถุประสงค์ของโครงการคืออะไร นะครับ วิธีที่จะให้ประชาชนให้ความร่วมมือคืออะไร อันนี้บอก how to ไปเลยนะครับ อันนี้ครับดูตัวอย่าง นะครับ ดื่มแล้วขับถูกจับคุมพฤติกรรมนะครับ อันนี้คือวัน launching อันนี้คือประกาศแล้วครับ หลังจากที่สร้างกระแสด้วยการปล่อยหนังโฆษณาไปพักหนึ่งนะครับ แล้วค่อยมา ประกาศจุดยืนว่าตกลงแล้วฉันจะเริ่มจริงแล้วนะ เริ่มเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่นะครับ มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไร ใครเป็นคนเข้าร่วมกิจกรรม นะครับ หลังจากที่เราประกาศจุดยืนสิ่งที่เกิดขึ้นคือการสร้างกระแส นะครับ พูดง่ายๆก็จะมีกิจกรรมอื่นหรือเข้ามาเพื่อทำให้สิ่งที่เราจะทำการรณรงค์เนี่ยไม่ได้หายไปจากกระแส อาจจะมีกิจกรรมอะไรครับ ประชุมวิชาการสาธิตประกวดเยี่ยมเยียนบ้าน พูดง่ายๆอยู่ในขั้นของการ cheer up เนาะ ไม่ให้มันหายไปจาก กระแสสังคมที่เรากำลังกำลังกำลังโปรโมทอยู่ แต่หมายความว่าจบ แคมเปญหรือยังครับ ยังครับยังมันยังไม่จบกิจกรรมนะครับ เพราะช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของกิจกรรมอยู่ แต่ ไม่ใช่อยู่ๆเรากำลังรณรงค์กันอยู่ในข้างต้นตอนเราประกาศจุดยืนแล้วเราก็หายไปเลย พอหายไปเลยปั๊บชาวบ้านก็บอกเอ๊ะแคมเปญนี้มันหายไปยังนะเอ๊ะมันเลยมันยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับอ่าอันนี้ไหมครับ อันนี้เป็นโฆษณารณรงค์ งดสูบบุหรี่นะครับ มีการ สร้างกระแสประกาศจุดยืนไปแล้ว ทีนี้ในการรักษากระแสเป็นไงครับเขาอาจจะมีเรื่องของ โครงการประกวดจิงเกิลรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ในระหว่างทางอีกเพื่อไม่ให้คนลืมไปเลยว่าแคมเปญนี้มันยังยังอยู่ไหมนะครับ และเป็นการสร้างความต่อเนื่องของตัวกิจกรรมด้วย นะครับ เมาไม่ขับคุณทำได้เป็นการรณรงค์เมาไม่ขับ แต่เป็นไงครับ ไปทำร่วมใน Facebook นะครับ เป็นกิจกรรมต่อเนื่องสัมพันธ์กันไป อันนี้เป็นของฮุนไดนะที่ทำ โอเค อ่า ถ้าเราวางไว้สองเดือนไปสองเดือนปกติเขาจะไม่ทำกัน อ่า ส่วนใหญ่จะครึ่งปี อ่า หนึ่งปี อันเนี้ยจะได้ผลค่อนข้างเยอะนะครับ อ่า process ที่สี่ก็คือปิดโครงการนะครับ ปิดโครงการคุณทำได้หลายๆรูปแบบครับ ผมยกตัวอย่างอันนี้ อันนี้เป็นเรื่องของการปิดโครงการคือแถลงข่าว ถ้าคุณไม่ได้แถลงข่าว อีกอันวิธีคือทำ annual report ก็ได้ครับ เดี๋ยวนี้ทุกหน่วยงานค่อนข้างทำเยอะในกรณีการปิดโครงการคือทำเป็นอินโฟกราฟิกแถลงไป แถลงเลยว่าบทสรุปของกิจกรรมเราทำอะไร หรืออีกอันนึงคือในการปิดโครงการคือส่งภาพข่าวให้สื่อมวลชน เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยง้อสื่อมวลชนเนอะเรามี Facebook ของเราเอง มีแฟนเพจเราเอง เราก็สรุปภาพข่าวตามนั้นเลยก็ได้นะครับ โอเค ยกตัวอย่างเรื่องการรณรงค์เกิดขึ้นนิดนึงครับ รณรงค์แรกจะเห็นว่าเป็นเรื่องของนมแม่ดีที่สุดนะครับ เป็นไงครับ ช่วงแรก อ่า เรามีการสร้างกระแสเกิดขึ้น มีการปล่อยสติ๊กเกอร์นะครับ ใช้หมอกล้องมาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับ บอกว่าควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรนะครับ อ่า แล้วก็มีสื่ออื่นนะครับ ที่สนับสนุนแจกไปอีกนะครับ หลังจากที่เราประกาศตัวโครงการแล้ว ประกาศจุดยืนแล้วนะครับ โอเค นะครับ อ่า ทีนี้ของเขามีตัวปิดโครงการนะ ไม่ใช่ไม่มีนะ แต่ผมไม่แน่ใจการปิดโครงการของเขาใช้กระบวนการไหน อาจจะใช้พวก annual report หรือการแถลงข่าวปิดโครงการ หรือการทำบทสรุปของตัวโครงการก็ได้ ผมยกตัวอย่างอีกโครงการหนึ่งเราเลือกเป็นการรณรงค์เหมือนกัน อันนี้เป็นของผมเองเนาะนะครับ ตอนนั้นผมทำเรื่องรณรงค์เรื่องน้ำกระท่อมนะครับ อันนี้เราทำกันที่เทพานะครับ ใน process แรกครับ เราสร้างกระแสเกิดขึ้นก่อนแล้วกับตามโรงเรียนว่าเราจะทำอะไรนะครับ แล้วก็มีการปล่อยข่าวไปแล้วเราจะมีแคมเปญนี้เกิดขึ้นนะครับ วันนั้นเรามีการโฟกัสกลุ่มคุยกัน แล้วก็มีปล่อยภาพข่าวนะครับ ชี้แจงทางโรงเรียน ชี้แจงทางอำเภอเรียบร้อยไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในขั้นตอนของการประกาศจุดยืนเราก็นี่นะครับทำเป็น Facebook ไป แล้วก็ตอนนั้นก็คุยกับทางสสสไปเรียบร้อย เพื่อจะได้แคมเปญ แล้วก็มีตัวกิจกรรมนะครับที่ทำเกิดขึ้นนะครับอันนี้กิจกรรมที่ทำส่วนขึ้นนะครับ สุดท้ายมีบทสรุป บทสรุปเนี่ยเราทำเป็นทำเป็นคลิป วี ที อาร์ สรุปไปส่งให้สสสไปนะครับ แล้วก็ส่งให้ไปกับตัวเทพานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วในเพจสี่คุณรักเองตัวนักเรียนนะครับ ทั่วเทพาก็เป็นสมาชิกของเราอยู่ เพราะว่ากิจกรรมแคมเปญนี้เราเราใช้หลายๆคนร่วมกันทีเดียว เราไม่ได้ทำแค่หน่วยงานเดียว เราให้โรงเรียนประมาณห้าโรงเรียนในเทพาที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้ด้วยนะครับ การรณรงค์เพื่อการพัฒนาเป็นกระบวนการหนึ่งของการสื่อสารนะครับ แล้วก็เป็นการวางแผนอย่างเป็นระบบ จะเห็นว่าเป้าหมายที่เราจะวางไว้การรณรงค์ทำอะไรได้บ้าง หนึ่ง เปลี่ยนทัศนคติ โน้มน้าวใจให้เห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะครับ สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในกรณีที่มีความเข้าใจคลาดเคลื่อนผิดนะครับ เกี่ยวกับงานสาธารณสุข แล้วก็สร้างความร่วมมือเชิงปฏิบัติ อันนี้พูดง่ายเกิด action นะครับ ก็จะใช้เรื่องรณรงค์ใช้ได้นะครับ จริงๆแล้วรณรงค์เนี่ยมันเหมือนเอาตัวกิจกรรมหลายๆกิจกรรมมาอยู่ภายใต้ร่มร่มเดียวนะครับ ถ้าเราไปทำงานจริงแล้วคุณบอกอาจารย์หนูไม่ทำเป็นแคมเปญได้ไหมได้ครับ ก็เป็นกิจกรรมปลีกย่อย แต่เหตุผลที่ผมยกเรื่องการรณรงค์เนี่ย เนื่องจากว่าในการรณรงค์หนึ่งเนี่ย มันจะมีตัวกิจกรรมเป็นไส้ใน และมันก็จะมีตัวมีเดียอื่นร่วมมาด้วย มันเหมือนผนวกสิ่งที่เราเรียนหลายๆอย่างมาอยู่ในกิจกรรมนี้นะครับ ทีนี้ก่อนจะหมดตัวเนื้อหาในนี้ครับ เราเรียนสื่อมาหลายสื่อด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสื่อกิจกรรมนะครับ สื่อวิดีทัศน์ สื่อสิ่งพิมพ์ สื่อเสียงนะครับ ย้ำนิดนึงว่าแล้วอะไรคือคำตอบที่ดีที่สุดในการที่จะสื่อสารสาธารณสุขออกไปหาชาวบ้านว่าควรจะใช้สื่อไหน หนึ่ง ดูวัตถุประสงค์ครับ วัตถุประสงค์แต่ละอย่างมันจะใช้สื่อไม่เหมือนกัน ในกรณีที่คุณบอกว่าต้องการแค่สร้างการรับรู้อย่างเดียว คุณอาจจะใช้แค่วิดีทัศน์ โปสเตอร์อาจจะจบนะครับ แต่ถ้าคุณบอกว่าไปถึงการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องไปถึงตัวการเปลี่ยนพฤติกรรม ผมว่าสื่อวิดีทัศน์กับสื่อโปสเตอร์มันอาจจะไม่เพียงพอนะครับ อันนี้ดูวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้ด้วยว่าเราต้องการให้มันอยู่ทิศทางไหนกันแน่นะครับ ดูความเหมาะสมของเนื้อหาและกลุ่มเป้าหมายนะครับ เช่นคุณทำกับเด็กเล็กๆนะครับ อันนี้สิ่งพิมพ์อาจจะทำได้ยาก อาจจะต้องไปเปลี่ยนเป็นพวกสื่อมัลติมีเดียแทนหรือเปล่านะครับ อย่างผู้สูงอายุเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุคุณก็ไปใช้สื่อที่มันมีความทันสมัยมาก แต่อันนี้ตอบยากนะ อย่างผมเองทำเรื่องภาวะซึมเศร้ากับผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุก็ใช้มือถือได้คล่องเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้ อ่า ดูเรื่องงบประมาณนะครับ ว่าเรามีงบประมาณมากน้อยแค่ไหนนะครับ ไม่ใช่ว่ามีงบประมาณอยู่นิดนะครับ มีอยู่ร้อยทำล้านอันเนี้ยลำบากใจนิดนึง แต่ไม่ใช่ว่ามีล้านทำร้อยอันนี้ก็เป็นไงครับ เออ ไม่ใช่ลำบากใจครับ ใช้เงินไม่เป็น อีกอันนึง ดูบริบทของชุมชนด้วย สิ่งที่คุณจะไปสื่อสารกับเขาว่าชาวบ้านในชาวบ้านเขาค่อนข้างใช้ได้ไหมนะครับ รู้เรื่องไหม สมมติบอกว่าหนูตั้งป้อมแล้วค่ะ หนูมีความรู้เรื่อง YouTube หนูจะทำ YouTube เผยแพร่ ปรากฏว่าในหมู่บ้านของเราเนี่ย เราเขาไม่ได้ใช้ YouTube เลย อันนี้อาจจะต้องคิดอีกทีนะครับ ผมเคยยกเคสนี้ไปแล้วเนอะ ในกรณีที่สตูลที่เราเคยไปทำเรื่องรณรงค์เรื่องของ เอ่อ ข้อเสื่อมของผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งปรากฏว่าพอข้อเสื่อมผู้สูงอายุไปใช้สื่อที่มันทันสมัยมาก ชาวบ้านก็ไม่นี่ก็ไม่สนใจนะครับ อีกอันนึง เนื่องจากผู้สูงอายุในกลุ่มนั้นเขาอ่านหนังสือไม่ออกไปใช้สื่อพวกสิ่งพิมพ์ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ไม่เกิดประโยชน์เลย อาจจะต้องเปลี่ยนสื่ออื่นเพื่อให้เข้ากับธรรมชาติและบริบทของชุมชนด้วยนะครับ อ่า โดยจบ หลักๆ อันนี้อาจจะน้อยนิดนึงนะครับ แต่ว่าเป็น unit หนึ่งที่ใช้ในการสอบ midterm กัน ดังนั้นนิสิตถ้าอาจจะฟังแล้วเร็วไป ฟังแล้วไม่เข้าใจสามารถทบทวนเอกสารประกอบการสอนได้ ซึ่งผมจะโพสต์ไว้ในกลุ่มนะครับ